โอ้
แน่แน่ ว่าสิเอาหน่อหนึ่ง พอไปเห็นมันเกือบเด้อฮะเนาะ โอ้ คักหลาย คักหลาย
เราจะเอาหน่อนี้
เออ เพิ่นเห็นหน่อนี่
เงา
โอ้ เงา มันตะกี้เงานี่ ว้าตะ
นี่แต่เฮาก็เห็นเงามันไว้ ป้า อ่อนคักเดียวสับนี่ คักอะไร เอาไปดีกว่า สบายดีท่านผู้ชม นี่ก็สาวผู้ไท พาหาอยู่หากินคือเก่ามื้อนี้ ก็มาหาหน่อไม้ไผ่ มาก่อแรกกะเห็นเลย พูนขาวๆ พุ้น มาเลย สาวผู้ไทก็สิสับเอาเลย
สบายดีท่านผู้ชม พบพ้อกับบ่าวจ่อยกับสาวผู้ไทอีกท่านผู้ชม
พูนแต่ไหนพุ้น
บ่าวจ่อยเป็นมือกล้องให้สาวผู้ไทเพิ่นเนาะ หาอยู่หากินท่านผู้ชม โอ้ คือสีหน่อใหญ่หน่องามเนาะตัวนี้เนาะ ยับเข้าใกล้ๆ ก่อนสาวผู้ไท
มา เข้ามา เข้ามา พูดไปต้องไปทางเทิงพุ้นจ้ะ
แดดอยากส่อง แดดส่อง แดดส่อง
แดดส่องบ่ เอาบ่สิถมก่อน
ถม ถม
นี่ตะกลางโตเนาะ นี่ไม้มันก็
ตัวนั้นบ่ได้บ่
ใหญ่เด้ ขึ้นไปน้อยสิเด้อ ดูดู บักใหญ่ได้เฮ้ย
ตุ้ยก็ดีเนาะ
คันเฮาถมมันนี่นะ มันมักออกได้หน่อไม้นี่นะ สับปลายมันไปแล้วนะ <laughs> สับบินไปละ
เห็นแต่ปลายมันเนาะ มาเบิ่งนำกัน หน่อตุ้ย หน่อน้อยบ่ หน่อ
หน่อใหญ่ก็ได้เนาะ
เออ หน่อนางดินท่านผู้ชม อยู่ในก็นั่นบ่
ในก็แม่นเลยดิ บินไปหลายเติบแล้วสับ
หน่อ
มีหนอง
มีหนองอยู่บ่ มัน หน่อบะหมี่แกงต้ม โอ้ แซ่บแต่ละท่านผู้ชมเลย
แกงกะแซ่บ อยู่ก็อยู่ซ้อนกันมันนี้เนาะ แบบอยู่ซ้อนอื่นค่ะนี่ ເຮົາຊິສັບໜໍ່ກ່ອນ ພາເດ້.
ໄດ້ສັບໜອງມັນອອກກ່ອນບໍ່?
ມັນຊິອັນ ມັນດັກເດ້ ມັນດັກຫັ້ນນະ. ພີ້ແມ່
ສະໂລບ ພີ້ ເອົາຕົວໃຫຍ່ອີກບາດນີ້.
ເຮົາສັບເນາະ ມີທາງເລືອກ.
ງາມເນາະ.
ເອົາຕົວນັ້ນກ່ອນມັນ
ເສຍດາຍແຕ່ສັບເຈີຍ
ສັບເຈີຍເດ້ ມັນໄປ
ສັບ ແບບນີ້ ຖົມກ່ອນຕົວນີ້ ຖົມຕົວນີ້ກ່ອນ. ສະໂລບເອີ້ນວ່າ ທາງເມືອງໄທເອີ້ນສັບສະໂລບຕິ ແບບນີ້
ສັບເລີຍ
ສະໂລບ
ສະໂລບ.
<laughs> ເມືອງລາວຫຼືວ່າສັບເລີະ ສັບເຈີຍ
ສັບເຈີຍ. ນີ້ໄດ້ສາມເລີຍ.
ໂອ້ ມັນໆກ່ອນ.
ມີເບິ່ງແຖວນີ້
ມີບໍ່? ມີຕື່ມບໍ່?
ສົງໄສແນ່
ຂະໜາດສົງໄສເນາະ
ມັນແບບມັນຊຸມໆເດ້.
ສັບຫຍັບຂຶ້ນແດ່.
ມັນກໍມີຜິດພາດແຫຼະເນາະ.
ໂອ້ ໜໍ່ນີ້ງາມເດີ.
ກໍມີຫື່ນມີລົງເທື່ອນີ້ເບິ່ງມັນອອກນີ້ພີ່ ມັນອອກໄປໄດ້ທຳໄມດຽວນີ້ ໄດ້ສີ່ເນາະ.
ສີ່ໜໍ່ໃນກໍດຽວ.
ສີ່ໜໍ່
ງາມຫຼາຍ ງາມຫຼາຍ.
ໄປ ກໍມີຫຼາຍຢູ່ໜໍ່ໄມ້ຂຽວເນາະ. ໄດ້ໜາມໄດ້ສະຫຼາບຢູ່ <laughs> ແຕ່ຢ່າຫັນໜາມ.
ໄມ້ໄຜ່ ໜາມຫຼາຍ ມີແຕ່ໜາມ.
ໄມ້ໄຜ່ປ່າ ມີແຕ່ໜາມ. ໄປ.
ປາດ ເຫັນແຕ່ປາຍປະລິບປະລໍນ້ອຍ
ໆ ເຫັນ
ປາຍນ້ອຍໆມັນ ປາຍຂາວ ປາຍຂາວ ທ່ານຜູ້ຊົມ.
ຜູ້ເວົ້າພັນລີ້ນແຕ່ລະແລດຢູ່ <laughs> ກວ່າຜູ້ຂຸດໜໍ່ໄມ້ອີກ. ນີ້ຄັກອີ່ຫຼີ.
ມາເບິ່ງນຳກັນທ່ານຜູ້ຊົມ ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ດິນມັນແຕະເຫີບໄດ໋.
ເອົາ ມັນພົ້ນຂຶ້ນມາເນາະ.
ນັ້ນມັນຄືເປັນແບບນີ້ນະ.
ມັນຂາດນ້ຳ.
ເອີ ເດ້ ຈັບເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ງາມເນາະ. ດິນ
ເດ້ ດິນຮັດມັນເດ້ນະ. ພໍແຕ່ແບບນີ້ເນາະ.
ດິນແຂງ ໝ່ອງນີ້ດິນແຂງ.
ດິນແຂງ ດິນນະ.
ນ້ຳຝົນບໍ່ຕົກນະ.
ຝົນບໍ່ຕົກ ບາງບ່ອນແລ້ວດຳໄຮ່ດຳນາແລ້ວເນາະ.
เห็นแต่หน่อปะลีปะลอ
เห็นแต่ปลายมัน
แล้วมัน
มันก็ใหญ่เติบ
มาลุ้นนำกัน ตุ้ยหรือจ่อย
เสียมก็เยอะไปแล้วเนาะ เยอะอันนั้นละ
เสียมยกโป้เด้เนาะ ตรายกโป้ เป็นแบรนด์ของคนลาวเองแม่นบ่
แม่นเลย
เป็นเสียมของคนลาวนี่เนาะ
ถมก่อน
มี FC ติดต่อมาว่าอยากได้เสียม เสียมดีเสียมเข้าต้องตรายกโป้
ไป โอ้ มีหมาจนเห่าอีกบัดนี้
กำลังโฆษณาว่าหมาเห่าเนาะ โอ้ แนมแต่พื้นดินนี่บ่เห็นนะ สาวผู้ไทยเพิ่นได้ควัดขึ้นพุ้นละจั่งได้เห็น ฝนบ่ได้ตกมาหลายมื้อเลยท่านผู้ชมเอ้ย
ตกแต่แบบเป็นบางบ่อน
ตก
บางบ่อนก็บ่ได้ตก
ว่าแต่บ้านเฮานี่บ่ได้ตก เบิ่งดินก็ฮู้แล้วท่านผู้ชม เป็นผงอยู่พุ้นละ หมดเดือนนี้พุ้นละฝนเพิ่น หน่อน้อยหน่อใหญ่สาวผู้ไทย
บ่ยืดไปเลย
แต่จ่อยแต่อยู่ดินเนาะ ขาดแล้วบ่
ดิ ผสมแบบขี้ดินมันแห้งๆ หั่นละ
เนาะ บ่แม่นหน่อตุ้ยเนาะ
มันบ่ตุ้ย
ถม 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 ถมทุกขุม ถมทุกบ่อ ถมทุกหน่อ ถมทุกต้น
โอ้ย ท่านผู้ชม ถมดอก บ่ถมนี่ มันสิบ่เกิดเด้
หมาก็เห่าอีก คือน้อยบ่สาวผู้ไทย
หมาผ่านมันก็เห่าแล้วเนาะ จับเบิ่งนะ
บ่
หมาพันคน หมาพันคนแม่นหมาพันนี่ หมาชาวบ้านเขาเจ้าเนาะ
มาหาหน่อไม้คือกันนี่แหละ หมาเขาเจ้ามา สู่คนสู่มาหาอยู่หากิน เด้ นี่เด้ นี่เด้ พอดีแกง พอดีต้ม ตามห้องเลยท่านผู้ชม ได้บ่ ฮะ ฝนบ่ได้ตก บ่มีน้ำ แห้งแล้ง
เดือน 8 เดือน 9 แล้วยังมีน้ำเนาะ บางบ่อนนี่มีแล้ว พอดีแกงเนาะ พอดีแกงแบบผ่านั่นน่ะนะ
พอดีจักต้มจักแกง
ก่อมันทางนี้ ก็ปีนมาทางนี้เนาะ เงามันเนาะ
มันอวย มันเอี้ยว
เอี้ยวมาทางนี้
หน่อนี่คือสิ
เออ ตืด
บ่ตุ้ยเนาะ
ปีได้นะ ปีเล็บเซ็บอยู่
ดินมันยังแข็งอยู่
โอ้
แน่ แน่ ว่าสิเอาหน่อหนึ่ง พอไปเห็นมันเกือบได้ฮะเนาะ โอ้ คักหลาย คักหลาย
เราจะเอาหน่อนี้
เออ เพิ่นเห็นหน่อนี่ สามหน่อเลยบ่ แปลงงามๆ แปลงงามๆ หน่อนี่ตุ้ยเด้อ เอาแปลง สามหน่อเลยเนาะ ดินผงดีเนาะ
ใส่ จักเงามันไปทางเดินนะฮะ อุ๊ย
หืม
เงา
โอ้ เงามันตะกี้เงานี่ ว้าตะ
นี่แต่เฮาก็เห็นเงามันไว้ ป้า อ่อนคักเดียวสับนี่ คักอะลิ เอาตัวนี้ก่อน
งามคัก งามคักพี่น้องเอ้ย งามคัก หามาจึงมาได้หน่องามเนาะเฮ้ย ตัวนี้สับทางใดตัวนี้ เบื้องคอยพี่บ่ มีตื่มบ่
ขาวๆ แวบๆ มันหน่อไม้ติ
มีหน่อตื่มบ่นี่ ขาวๆ เงามันบ่
นี่ค่อยตัวมาสับนะนี่
แสดงว่ามาสับเบื้องนี่
เอาตัวนี้ก่อนละ ตัวน้อยก็มีใหญ่ไปได้ตัวนี้ ตัวที่สามนี่ ป้า ที่หาก็ได้หน่อไม้เนาะ ก็ได้หน่อไม้งาม
มาสับเบื้องนี้บ่
สับ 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 คักอีหลีตัวเนี้ย
สามหน่อแล้วเนาะ
เฮาสิถมก่อน เฮาถมนี่ก็แม่นธรรมดาได้เนี่ย ขุดนี่ เฮาขุด เฮาก็เอาตัวนี้นี่ หน่อไม้นี่ลง ไป
ไป
โอ้ย มาโซ่อีกก่อน
ถอย ถอยยังออกนะ ใกล้กล้องพุ่น
โอ้ ติดคักเลยท่านผู้ชม คักอีหลี เคยพ้อว่าได้หน่องามเนาะ บ่จ่อยมัน
คัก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 
คักนี่ เห็นตัวนี้ ตัวนี้ยังบ่เห็น ตัวนี้ก็บ่เห็น ก็เลยได้สาม ไป เอาไป เอาสิลงไปหาเบิ่ง เบิ่งห้วยก่อน อยู่บ่เนาะ
เห็นแต่ปลายมันเนาะ
ยาวเติบเลยเด้ นี่เลยเด้อ
สุดแล้วบ่
คือหอม คือสิแม่นหน่อไม้ใหญ่บ่ มันหอมซุยๆ เนาะ แล้วมีหน่อไม้อัน มันยังปกติบ่ หน่อไม้ติ มันบ่
หน่อใหญ่จุบจีนะ มีหม่องสับอยู่บ่ งามบ่
งามหั่นแหละ งามพอก็ อ้าว สับไอ้พ่อโตมันนี่เนาะ
สองหน่อ
คือซุ่มๆ บ่นี่ เราสงสัยละเทไปโลด ได้หรือบ่ได้พี่จัก ไปหมด ทุ่ม
โอ้ เห็นแต่ปลายเนาะ คือสิตุ้ย
ดินนี่นะ แห้งอะไร
บ่ไกลบ่ คือบ่ทางก่อน
นี่จ้ะ
หน่อตุ้ยนะ ตามเบิ่ง ขวดแห้ง ถืกหนา เดี๋ยว เดี๋ยว ตัดง่าออกก่อน คักเลย ทุ้มก่อน ทุ้มก่อน คักหลาย คักหลาย ทุ้มคักเลย โอ้ นี่ท่านผู้ชม ปาดเต้า งามหลาย งามหลาย หน่อนางดิน อ้าว ท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ดำเนินมาฮอดท้ายคลิปแล้วเนาะ ฮัลโหล สาวผู้ไทยเบิ่งดูผลงาน
เอ๊ะ ผลงานมื้อนี้ก็หมานคือเก่า คนหมานพาไปมันก็หมานแล้วเนาะ
ถือว่าพออยู่พอกินเนาะ
พออยู่พอกิน
หนักเติบ ไม่มีแต่หน่อใหญ่
ๆ ประมาณได้ละ 10 โล
10 กว่ากิโล
บ่จ่อยพายเลาะห้วยเลาะห้องเลาะไปหารถอีกบัดนี้ <laughs> เมื่อบัดนี้
ไปครับท่านผู้ชม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดี
สบายดี ไป พายเจ้า